เหี้ยจริงมันรีบพิมพ์ไปไหนอะ
Easy
มึงจะเปิดร่างของฝั่งนู้นทำไม
รีบมา
ไม่นะ
ไม่นะ easy easy
ค่ารถค่านู่นค่านี่ค่านั่น โอเคอยู่ถึงอาจจะประมาณวันที่ยี่สิบสอง แล้วก็ อีกสามสี่วันอีก อาทิตย์สุดท้ายก็
เบนนี้อะไรวะ
เฮ้ย <laughs> โดนเบ็ดเลยเหี้ยกูก็งงว่าทำไมมันไม่เดินขึ้นมาสักที
เออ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  โอเค คือกูต้องอยู่ในป้อมใช่ไหมไอ้หน้าหี
มันบอกว่า mid play save I snow อะไรวะ อ่านไม่ทัน ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาสักคนเลย กูยืนค้ำได้เป็นพันปีแล้วเนี่ย ถ้ามีคนมา โอ้ย เพื่อนฝั่งมันมาเติมกูแล้วแล้วฝั่งกูอยู่ไหน
โหเตะสวยว่ะแต่ไม่ถึงระยะ
แต่สวยจริง ไอ้เหี้ยมึงรีซินกว่ามึงจะมา เอาป้อม
พัฒนาตัวเองทุกวัน
โอ้โหมันยกเหรอมึงยกเหรอไอ้เหี้ยมึงยกเหรอไอ้สัตว์
พัฒนาตัวเองทุกวันเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ พัฒนาตัวเองทุกวันเพื่อที่จะด่าคนอื่นและไม่เข้าตัวเองใช่
เฮียแต่
ในอดีตในอดีตจอมพลปใช่จอมพลปนะจอมพลปปะ สั่งสังหาร
อืม
เหล่า คนมีความรู้ในกัมพูชาทั้งหมด
นักศึกษานะ อ๋อ
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยอาจจะ
<laughs>
เวยอะไร
ก่อนหน้านั้นด้วยว่าแต่แต่คนคนคนกัมพูชาเคยฉลาดนะเว้ยเหมือนคนไทยนี่แหละ
What the fuck
ตอนแรกกูว่ามันก็พอสู้ได้
แล้วกูก็จะพยายาม พยายามแทรกแซงไปที่ประเทศจีน เพื่อที่จะ ล้มระบอบ เผด็จการของจีน จับมือเอาสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็น ผู้นำประเทศจีนคนใหม่ แทนไอ้หมีภู
เฮ้ยเอาผีไปเย็ดแม่
เพราะงั้นกูเลยต้อง ดัน
แบงค์รีบมา
เวฟไปวงสอง
ของเราแล้วก็
มาช่วยหน่อย สวย
แล้วก็ไปโจมตี
สวย
จากจากการทำให้แบบ
เฮ้ยเอ้าพายุไปไหนไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหอื้อหือไอ้เหี้ยหายเลยเหรอวะ
what the fuck โดนสายฟ้าแล้วมันจะตายแล้วกูอีกนายไหม
โอ้โห แบบนี้กูก็ไม่ไหว จิงยิงฟรีสปอร์ต
มึงดูดิ <laughs> มันกระเด้าเลย เฮ้ยมันอยู่บนคนเดียว
ทีมเราก็มาบนกันโดยไม่ได้นัดหมาย
กูนี่ก็เป็นคนข้างชาติเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
ว่าสิเฮียทำไมกูชอบฮิตเลอร์
เพื่อนโดน
ฮิตเลอร์
ตาย บอกเฮ้ยนี่แหละเกิดเรานี่มันคือเกิดของเรา
ใครแบกกู
กูจะไปฝึกร้องเพลงอันนี้อยู่นาซีอะ
What the fuck
<laughs>
นี่กูได้ยินนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยโดนเส้นกูเจ็บเลย เหี้ยเกิน ร้องไงวะ
กู กูคือจำไม่ได้ all the high dog อะไรสักอย่างอะ
เอ้า
โอ้โหหายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มาดิกูนักล่าชัดดาวไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยซับซับแม่งถึกชิบหาย
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นเขาดันได้นะ
ไอ้เหี้ยนาซัดฟรี อย่างเงี้ยวาร์ปอะ ถ้านาซัดเกิดนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ กูก็เอามันไม่ลงนะ มาช่วยหน่อยดิ มันห้าวเป้งมากเลยตอนนี้
เอาลองไป อันติซีวิสามสองหนึ่ง มีและมีมงวะ
ไม่มี มันใช้แฟลชไปแล้ว สบาย มีหม่งละ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
กูอย่างงงเลยสัตว์ว่าไอ้เหี้ยจริงแม่งได้คิวได้ไงวะ เนี่ยแม่งแบบ
นาซัดนิเวศนะหนึ่งสอง
เฮ้ยดีซินไหวไหม
ไม่ไหว ให้ช่วยไหม
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้อง
มันถึงเวลาของกูแล้วมึงอะ อะไรแค่นั้นแหละ
โอ้ย
เรา
เฮ้ย
เราเข้าเราเรากลับเข้าไปโรงเรียนได้ยังวะเขาให้เราเข้าไหม
น่าจะให้เข้านะ
โรงเรียนอะไรอะ
บวไงเฮียมีโรงเรียนเฮียอะไรอีกอะ
ทำไมเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
อ้าวไม่รู้ว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบมีปัญหาเยอะ
ช่วงโควิดไง
อ๋อ
อันนั้นไม่ให้เข้าแต่หลังจากนั้นเขาก็ให้เข้า
อ๋อเหรอ กูไม่ได้กลับอะ
กูก็นั่นแหละล่าสุดก็นั่นแหละปีโควิดอ่ะ
กลับไปก็ปิดเทอมไอ้เฮีย สัส ไม่มีโรงเรียนให้เข้า
เอาไอ้เหี้ยไซรัสให้ได้ก่อน
อืม
เฮ้ยถอยถอยมาได้ปะ มันลึกอะ
ไม่ได้
มงเลยมงเลย
ต้องไฟท์ละ เราคิดดีแล้วใช่ไหมที่เอานาซัตเพื่อเราโดนล้วง
เฮ้ย หวยเอ้ยแล้วแม่งแดดแม่งกลับหลังคุยแล้วกูแดดไปพอดีเหี้ย สวย อย่างนั้นสิวะ เฮ้ยป้อมเว้ยป้อมป้อม
เฮ้ยป้อมเพื่อน
เอาป้อมดีกว่าปล่อยมันไปเถอะ
กูเข้ามาแล้วโซน่า
โซน่าบอกกูเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็กเฮ้ยมองมองมาดิมองมาดิ
ใช่โอ้ย ยื้อให้กูไม่ตายก่อนตอนนี้
นะ เฮ้ย
สวยเก็บหมด
คุยแล้ว
สวย
มันถึงเวลาของกูแล้วพวกมึง เกือบตาย เฮ้ยมันตายหมด
ตายหมดตายหมด
ตายหมดมันตายหมด
เอาอีกแล้วเหรอตายหมดจะกลับ
ตายหมดจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะ
มุมมุม สายแทงว่ะ what the fuck
อุ้ยแย่แล้วยังไงดี ยังไงดี
กูมากูมากูมา
กูยกหน้าซัด
แล้วมันได้ไง
เอ้าเหรอแต่มันกำลังจะตายมันตายแล้ว
กูมงฮะ
นี่ไงไอ้เหี้ยไม่ไหวกับกู เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อคีบด้านบ้าน
แล้วเป็นมันที่ได้บาลอน
มันคงงงว่าไอ้ฮาตะกี้นี่ไปเกิดมาจากไหน
นั่นน่ะดิต้นเกมมันบอกว่าเฮ้ยต้นเกมกูกดมันยับไม่ใช่หรอแบบนั้นเลย
ต
อุ้ยสวย
ีม
ว่าไงเพื่อน
อยากเล่นมอนฮัน
เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮียช่วย
ฮาตะกี้มาแล้วครับ
โดนล้วง
ฮาตะกี้
เอ้าไอ้เฮียมันพุ่งไปไหน
ฮาตะกี้ นี่ไอ้เหี้ย
สวย
กูแค้นกูแค้น
เฮ้ย ไอ้เฮียเร็วยังวะ แต่ไม่มีแต่ไม่มี
โอ้คีหมด
damage ก็เท่านั้นแหละ คนที่เอากูลงได้ตอนนี้มีแค่ป้อม วงสุวรรณ อือฮึ
คือเราจะอยู่กันตรงนี้จริงๆเหรอ
อืมเฮ้ยไอ้เฮียนั่นมันกิ้งขยันกิ้งบอลจังวะ
ว่าไปด้านล่างมาดีกว่าอีก
มันมีช่วยกูหน่อยโอเค
ปอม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 วันตีเข้าเลย
บอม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 กูจะตายไอ้เหี้ยจิงมันยิงกูฟรีแล้วไม่มีใครสนใจ
ไป มาดิ
กูทุบของให้รีซินก่อน
ทางไหนก็ได้ไปอ่ะ ตีป้อมตีป้อมฟันป้อมฟันป้อม
อะไรนะ
เพิ่มการตีฟันป้อม
เฮ้ยกูแตกแล้ว เฮ้ยเหี้ยไม่แย่แล้วแย่แล้ว
นี่ อย่า เออ
ติดเล่นไง <laughs> แล้วป้อมมันไม่แตกอ๋อแตกอ่ะ
แตกแล้วกูฟันอยู่เลย เฮ้ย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 เฮียจริงมันรีบพิมพ์ไปไหนนะ
Easy
มึงจะเปิดร่างของฝั่งนู้นทำไม
รีบมา กูว่าเราไปเอามังกรเพื่อความชัวร์แต่ว่าน่าจะเสียแล้วล่ะกูว่าเราแพ้แล้วล่ะไอ้
เออจริงเฮีย
เราแพ้แล้วล่ะ
มันเป็นความผิดมึงจริง
<laughs> มันเดินไปแล้ว แล้วดีซินกูทำอะไรดีซินกูเดินกลับบ้านนี่อ่ะไอ้หมาฮิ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 นะ
เออไหน
มันเป็นความนึกคึกอะไรของคุณก็ไม่รู้ไงผมชอบ
เจอ
แล้วคุณก็ตั้งรูปโปรไฟล์เป็นม้าไง
เจอรูปหมาเฮียนะแล้วมันว่าเฮียกูอยากชื่อหมาว่ะ
ใช่ เฮ้ยเบฟเอาดิมันตัวเดียว
แล้วมาน้ำไอ้นี่มันหมดแล้ว
มันไม่ไหวกับกูหรอกมึงเทคดาวกูซะก่อน
อืม ดูดูฟัน ฟันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเหรอวะ กูนึกว่าไอ้นั่นมันได้คิว ไอ้ตัวเขียวๆเลย เพื่อนเรากันกลางส่วนเราดันล่างโอเคตามนี้
เออไป เฮียคีปคีป
เราดันบนดิ กูแทงให้หน่อยมา กูว่ากูข้างๆสบาย มังนี่
ตีคีปก่อนกูตีคีป
กูแทงให้อยู่ โอเค
กูตีเว้ยก็กูตีป้อมเอ้า
ตีคีป ตี ตี ตีไหน
ตีป้อมตีป้อม กูกะให้ป้อมแตกก่อนค่อยตีมัน
ทำไมคุณทำแบบนี้ แล้วมันมีมังกรด้วยมันจิ้วกูเห็นไหมโอ้โห
ไม่นะเพื่อนเพื่อนกันบ้านไม่มี
แล้วเรากำลังแพ้
ไม่นะ
ไม่นะ easy easy ไหนใครพิมพ์ easy boy
เฮียจัดไอ้จริงมึงกันไม่ได้ด้วยมึงพิมพ์ easy อ่ะเฮ้ยมา
พิมพ์พิมพ์ <laughs> กัดได้ได้
โอ
จี จี
้
แพ้จริงแพ้จังอะไร อี มั่งดี จริงมึงเลย ไม่เกี่ยวกับพวกกู จีจี
ไอ้เหี้ย
โลกนี้มันโหดร้ายนะ